ดนตรีน้ำท่วมเลยมาช้า มาถึงแล้วลืมไมโครโฟนท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ตัดผมไปด้วย ตัดผมด้วยฟังเพลงด้วยมีที่เมื่อก่อนไม่รู้เป็นแฟนใคร แต่ที่ได้เขาฟังเอาก็ฟังดูพูด ไม่ได้
กว่าจะพูดออกมาได้
ไอ้ไอ้เดี๋ยวจะห้านาทีจราจรแล้ว ถ้ามันชู้มันอยู่ในตู้ ทุ่มตู้ลงมาตาย
ตาย ไอ้คนที่ไอ้คนที่แหงนขึ้นไปเป็น
คนเรา ตับจากเขามีอะไรแข่ง
เออ
มีอยู่เกมหนึ่ง
เกมอะไรครับ
เอาเด็กกะเหรี่ยงมานับหนึ่งถึงร้อย
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ขอขอบคุณบริษัทฮอนด้าบ้านโป่งนะโดยคุณเมตตารัก
กระสา
เรียนและครูนะคะ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ สองนะคะท่านเริงชัยเนตรปฐมพรนะคะในนามสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุ นะคะ จำนวนเงินตำรวจเอกสุพัฒน์ชัยชิตนะคะท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะคะ ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านณรงค์พลเอียดก็จะ ถวายต่อให้กับท่านเจ้าคุณนะคะ พระพิสิทธิ์พัฒนพิธานนะคะ ซึ่งท่านจะได้ รับเพื่อจะดำเนินการ ต่อไปนะคะของวัดนะคะ ค่ะที่เป็นพระผู้แทนนะคะมารับมารับแทนนะคะท่านเจ้าคุณ